มาเยียะขูดเขียดกั๋นเจ้า มาเยียะขูดเขียดกั๋น นี่ก็ใส่แป้งเข้าไปนะคะ นี่ เดี๋ยวเอาแป้งไปผสมกับมัน บดมันไว้แล้ว นี่ ต้องตีแป้งให้เนียนๆ กับน้ำร้อนเลย ให้แป้งมันสุกเลยเจ้า เพราะเดี๋ยวมันทอดแล้วแป้งมันจะบ่สุกนะ ต้องเยียะหื้อแป้งสุกหน่อยก่อน นี่ เนียนไหมคะ เนียนแล้วเจ้า เนียนแล้วเจ้า นี่ เนียนแล้ว แล้วก็เทใส่ตรงนี้เลยเจ้า แล้วเฮาก็เอามาบดผสมกั๋นแหม แล้วก็เอาไปทอดนะคะ